นี่ครับ ครัวฮิมโต้งครับผมเช้านี้เดี๋ยวจะมาทำใส้อั่วครับ ลองทำใส้อั่วกัน กินได้บ่ได้ลำบ่ลำเดี๋ยวลองติดตามชมนะครับ ถ้าใครใส่สักสามสี่หัวครับหมูครึ่งโล ใส่นักๆครับจะใส่ลำหอมนี้ครับ ใส่อั่วมันต้องใส่ หมูต้องติดมันด้วยนะครับ เดี๋ยวมา บางตีเขากะ หมูนักแล้วมันจะแห้งๆแข็งๆ ใส่ใบมะกรูดนะครับ มะกรูดหั่นไว้ครับ เพื่อนยังไม่ชำนาญระวังมือนะครับ นี่ครับ มีตะไคร้นะครับ กระเทียมหอมแดงนะครับขมิ้นเม็ดผักชีพริกไทยขาวครับ ไม่ต้องใส่นักเนอะพริกไทยขาว ใส่นิดหน่อยครับ ขมิ้นสีสดสดใส พอครับหนึ่งหัวใหญ่ เม็ดผักชีนะครับ หนึ่งช้อนตวงครับ
ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะ ข้าววัดทุกตัวจะปี
ประมาณ อ่าช้อนชาชากาแฟพอ ใบมะกรูดเหี่ย เบอร์ ตะไคร้ครับตำเลยครับ ได้ของขิงตำแล้วดิ ปกติเขาใช้เครื่องปั่น สี่เม็ดพอครับพริกแห้ง อ่อน สี่เม็ดพอ สวยงามครับ หอมแดงครับ สวยหน่อยครับเดี๋ยวมันจะจะละ โอเคครับเรียบร้อยครับ ครับ ตำมืออย่าเรียกของเรียกหลายครับ แต่ถ้าใช้เครื่องอ่ะมันก็จะละเอียดกว่านี้ครับ ครับ เผ็ดกว่านี้ เผ็ดนิดๆติดลิ้นหน่อยๆ นี่ครับ น้ำมันหอยหมดป่ะเนี่ยเออ ตัวนี้เนาะ
สมมติจะได้ส่งสื่อมาใหม่
น้ำมันหอยนางรมซีอิ๊วขาว โอ้โอ้
เอากระปุกมาล่างเนี่ยมันชื่นแล้ว
รสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ให้แล้ว น้ำมันหอยครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ เมื่อกี้เทใส่นี่ครับ ซีอิ๊วขาวครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับโดยประมาณครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ไปปั่นใหม่ก่ะ
ตาล พอครับ ไม่ต้องเยอะครับ นี่ครับ โอเคครับ รสชาติถูกปากเขาต้องกินด้วยนะรสชาติถูกปากแล้วก็โอเคเลย หมูครับหมูครึ่งโลครับ ใส่ลงไปครับ ไว้ครับครับครับเดี๋ยวลงไปครับ ใบมะกรูดหั่นไว้ครับ
ปิดซื้อซื้อไว้
อ่าเรียบร้อยนะครับ หมักไว้ครับมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ นะ หมักไว้ตู้เย็นครับประมาณสักยี่สิบนาทีครับ รสชาติได้กลมกล่อมครับ นี่ครับไส้อ่อนเดี๋ยวเราจะมา ยัดใส้อั่วนะครับ ที่เราหมักไว้
ครับสั่งแก๊สหน่อยครับ
อันนี้ครับที่เราจะเอามา อัด ไอ้ยัดไส้ครับยัดไส้อุปกรณ์ จำลองครับยัดไส้ครับ ไม่มีเครื่องครับทำเองครับกินเองที่บ้านได้ครับ ครับไส้เอากับกับด้านเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการยัดไส้ โอ้โห เสียเวลากับยางนี่เนาะ นี่ครับ นี่ ไปยัดใส้อั่วลงไปนะครับ อันนี้อันน้อยหน่อย จะได้มัดครับ นี่ครับ หนึ่งก้อนครับปั้นครับใส้อั่วครับ <coughs> จะเรามานึ่งครับ เดี๋ยวรอนึ่งประมาณสักสิบ สิบห้านาทีครับให้มันสุกนะครับ แล้วก็ช่วงช่วงระหว่างสักสิบนาทีนี่เดี๋ยวเราต้องเอาอย่างมาแต่งสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิด มันมีอากาศอยู่ในไส้นะครับ เปิดไฟนิดนึงนะครับโอ้ยสีสวยเลยนะครับ เนี่ยครับ นึ่งให้สุกนะครับแล้วค่อยเอามาย่าง หรือทอดก็ได้นะครับ นี่ครับหน้าตาครับใส่อั่วครับสุกแล้วครับตอนนี้ วันนี้ผมมีเตาย่างครับเลยมาทอดมาทอดเลยนะครับ นี่ครับใส้อั่วครับ ไฟอ่อนครับต้องไฟแห้งครับ เดี๋ยวสุกแล้วเรามาดูกันครับ พอแค่นี้ครับโอ้ใส้อั่วแล้วครับทอดเสร็จแล้วครับหน้าตาสวยงามครับ
อ่ะประประดับด้วย
น่ากินมากครับเด็ก
ประดับด้วยสับปะรด
ลองชิมเขาหน่อยลองชิม <laughs> ข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังห่อน นี่ครับ อืม
ร้อน
นี่ครับนี่เอามาทอดนะถ้าเอาไว้ย่างมันจะอร่อยกว่านี้ครับจะหอม อืมนี่ไงก็เพิ่มคนอยู่ชิมครับ
อะไรก็ชิมไปสิ
อะไรหมดแล้ว
เกี่ยวอะไรอะไร
อีกคำครับเดี๋ยวไปคลิปครับ อีกทีครับอีกทีครับติดใจครับ อืม สุดยอดครับผม ใส้อั่วครับ ครัวฮิมโต้งครับผมยังไงก็ลองทำดูนะครับ ติดตามกันในคลิปหน้านะครับ กดถูกใจและ subscribe เดี๋ยวข้างล่างตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ